เหรียญกษาปณ์รัชกาลที่ 9 วันนี้นะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์มาให้ชม 2 เหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ 10 บาทที่ระลึกครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ 5 บาทพระครุฑตรงนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ 10 บาท ที่ระลึกครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นพระครุฑนะครับ ด้านล่างพระครุฑนะครับ อักษรข้อความ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ด้านล่างนะครับ 30 มกราคม 2550 ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข 10 ไทย ตรงนี้อักษรคำว่าบาท ด้านบนขอบเหรียญนะครับ ครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ใช้ตราแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ประจำธนาคารนะครับ เมื่อรศ125รศ125นะครับ ก็จะตรงกับวันที่ 30 มกราคม 2449 นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ 30 มกราคม 2550 นะครับ ก็จะครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ถือเป็นธนาคารไทยแห่งแรกอย่างเป็นทางการ ก่อตั้งขึ้นมาใช้ชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจลนะครับ ต่อมาพ.ศ. 2482 เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นปีเดียวกันกับจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นประเทศไทยนะครับ พลิกเหรียญนะครับ เนี่ยครับพลิกเหรียญมาแล้วนะครับ เป็นพระบรมรูปนะครับ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญ 10 บาทที่ระลึกครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับ พระครุฑนะครับตั้งขึ้นนะครับพลิกเหรียญมานะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ ตั้งขึ้นนะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ก็ปกตินะครับ นี่ครับพลิกมาด้านพระครุฑอีกครั้งนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ใช้ตราแผ่นดินนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำธนาคารนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ 30 มกราคม 2550 นะครับ ครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ สังเกตนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ เป็นรูปพระครุฑนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับที่เราเห็นตามหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปพระครุฑนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ5 บาทนะครับพระครุฑตรงนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับพ.ศ. 2525 นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข 5 ไทย ตรงนี้เป็นตัวเลข 5 อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกษาปณ์นะครับ ด้านล่างพระครุฑนะครับ อักษรคำว่าบาท ด้านล่างริมขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ สังเกตนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ ตั้งขึ้นนะครับพลิกเหรียญนะครับ นี่ครับพระครุฑคว่ำลงแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ พระเศียรสลับนะครับ ก็ปกตินะครับ เหรียญ5 บาทพระครุฑตรงนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทหมุนเวียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาเป็นพระเศียรสลับนะครับ ก็ปกตินะครับ ใช้กล้องส่องขยายนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ อักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ภูมิพล อดุลยเดชนะครับ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับ พ.ศ. 2525 นะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับจะเป็นนกวายุพัก ขนาดเล็กนะครับ เป็นนกตัวเล็กนะครับ ด้านในนกวายุพักนะครับจะมีตัวเลขไทยอยู่ด้านในนะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ28นะครับ นี่ครับ28นะครับ เป็นตัวเลขนะครับที่บอกพ.ศ.ที่ผลิตเหรียญนะครับ ขยายขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อสักครู่นะครับตัวเล็กนะครับไม่ค่อยชัดนะครับ ขยายขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับด้านในนกวายุพักนะครับ จะมีตัวเลขไทยนะครับ28นะครับ เป็นปีที่ผลิตเหรียญนะครับ โค้ด28นะครับ ผลิตพ.ศ. 2528 นะครับจำนวนการผลิต 17,911,000 เหรียญนะครับ เหรียญ5 บาทพระครุฑตรงนะครับทุกเหรียญนะครับจะมี ด้านบนนะครับพ.ศ. 2525นะครับแต่ปีพ.ศ.นะครับที่ผลิตเหรียญนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับจะเป็นนกวายุพักขนาดเล็กนะครับ ใช้กล้องส่องอีกครั้งนะครับ นี่ครับจะมีตัวเลขไทยอยู่ด้านในนะครับ28นะครับเป็นตัวเลขบอกพ.ศ.ที่ผลิตเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับผลิตพ.ศ. 2528นะครับ จำนวนการผลิต 17,911,000 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ นี่ครับวันนี้นะครับมีมาให้ชม2เหรียญนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้เปิดตลับนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับจะมานำเสนอเหรียญกระสาบนะครับ จะเปิดตลับให้ดูนะครับวันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะเอาไว้ในตลับก่อนนะครับในคลิปต่อไปนะครับก็จะมาแกะตลับนะครับเปิดให้ผู้ชมได้เห็นเหรียญที่อยู่ด้านในนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับจำนวนการผลิต5 ล้านเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงนะครับกระแสแรงนะครับไม่มีตกนะครับ เหรียญ10 บาทที่ระลึกครบ100 ปีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ถ้าไม่ผ่านใช้นะครับก็จะมีราคาเหรียญละ 150-200 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ50 บาทถึง100 บาทนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเหรียญ10 บาทนะครับ ที่ระลึกครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับก็จะนิยมเรียกกันว่าเหรียญ10 บาท ไทยพาณิชย์นะครับ เนี่ยครับ บางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ10 บาทครุฑนะครับ บางคนก็จะเรียกกันว่าเหรียญ10ไทยพาณิชย์นะครับ ก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ ก็เรียกกันได้หลายแบบนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเหรียญ10 บาท ที่ระลึกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญ10 บาทครุฑนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ100 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ50 บาทนะครับ รับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0832469643 นะครับรับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0832469643 นะครับ นี่ครับ เหรียญ10 บาท ที่ระลึกครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ก็จะเรียกกันได้หลายอย่างนะครับ จะเรียกว่าเหรียญ10 บาทครุฑก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่าเหรียญ10 บาทไทยพาณิชย์ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ วันนี้นะครับก็มีมาให้ชม2เหรียญนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ